ตอนนี้ ลูกปุ้ย และลูกหนู ได้ร่วมกัน ปักเทียนธูป ธูป108เทียน108ตั้งใจขมักเขม้น ที่จะขอเปิด ขุมทรัพย์ เปิดอริยทรัพย์ ทรัพย์ภายนอก ทรัพย์ภายใน ที่บรรพบุรุษของแก กงของแก หรือทวดของแก ที่ได้ฝังไว้ ในผืนพระแม่ธรณี นี้นั้น ท่านนี้นั้น ได้ฝังไว้ ให้ลูกให้หลาน ให้เหลนให้โหลน นี้นั้น แต่ถึงตอนนี้ นี้นั้นแล้ว ท่านก็จะขอเปิดให้ลูกให้หลาน มาเป็นทุนทรัพย์ ในครั้งนี้ ทุนทรัพย์นี้นั้น มีอยู่ด้วยกันสี่ไห สี่ไหด้วยกัน และก็ยังมีสระน้ำที่อยู่ตรงนี้ ไม่ยอมเหื่อย ไม่ยอมเหื่อยแหก ไม่ยอมแห้งขอด ไม่ยอมลดหลั่น มีแต่เสมออยู่เสมอ สระมงคลกรกฎตรงนี้ และก็ยังมีองค์ปู่ท่านพญานาคที่ได้อยู่ณตรงนี้ เป็นนาคเก้าเศียร เป็นพญานาคเก้าเศียร ที่อยู่ณตรงนี้ ท่านก็ได้มานิมิตบอก นิมิตฝัน ว่าตรงนี้นี้นั้น เป็นดินแดนขุมทรัพย์ นี้นั้นมานิมิตฝัน ให้ลูกปุ้ย และลูกหนู ได้รู้ว่าที่ตรงนี้นั้น เป็นที่ทุนทรัพย์ ให้เปิดก่อนในวันเพ็ญกลางเดือน ในวันเพ็ญกลางเดือน ให้เปิดก่อนวันเพ็ญกลางเดือน นี้นั้น ท่านก็จะเปิดให้ในวันนี้ และ 15 ค่ำ ท่านก็จะ กลับสู่ ไป เกิด นี้นั้นแล้ว ท่านได้บอกมา นิมิตฝัน แก่เจ้าปุ้ย และเจ้าหนู เจ้าสองคนนี้นั้น ก็รีบกุลีกุจอ ไปตามครูบาอาจารย์ ให้มา ดูแลให้มาเปิดให้ ให้มาขอพรให้ ครูบาอาจารย์ ของเจ้าหล่อน นั้นอยู่ที่ปราจีนบุรี เจ้าปุ้ยนี้นั้นก็ได้ค้นพบ ได้ห่างหายไปประมาณ 15 ปี หรือ 20 ปีเห็นจะได้ แต่แกก็ ไปค้นพบ และได้เจอ ครูบาอาจารย์คนนี้ แกก็ได้ไปรับมา เปิดขุมทรัพย์ ในคาละครั้งนี้ ขุมทรัพย์อันนี้ เป็นของนาง นี้นั้น ที่อยู่ณที่ อำเภอ อ่างทอง จังหวัดอ่างทอง นี้นั้น แกก็ไปรับมา เมื่อเช้านี้เองนั่นเอง ก็คาดว่าเย็นนี้จะต้องให้เสร็จ ก่อน 3 โมงเย็น จะต้องให้เสร็จ เพราะแกเป็นคนใจบุญสุนทาน เจ้าปุ้ยคนนี้ ลูกก็ไม่มี มีแต่ ลูกบุญธรรมของหล่อน มีแมว30 ตัว มีหมาอีก10 ตัว ลูกบุญธรรมของเจ้าหล่อน นี้นั้น ตอนนี้ก็ได้ตั้งชงตั้งฉัตรเสร็จสับเรียบร้อยแล้ว และก็มีผลหมากรากไม้ ตั้งไว้ สำเร็จสมบูรณ์ผลแล้ว และก็มีบายสี เปิดทรัพย์ บายสีเปิดทรัพย์ บายสีเปิดอัญมณี เปิดโภคทรัพย์ 12 คู่ด้วยกัน ที่ประลำพิธี 9 คู่ ที่พญานาค 1 คู่ ศาลเจ้าที่ 1 คู่ ศาลพระภูมิ อีก 1 คู่ เบ็ดเสร็จ 12 คู่พอดี ก็คิดว่าน่าจะสำเร็จ ดังที่ได้ตั้งใจ ดังที่ได้พึงปรารถนา เราก็จะเริ่มทำพิธี ตอนนี้ก็จัดทำ ประลำพิธี อย่างเร่งด่วน เพราะว่ามา ถึงก็4 โมงเย็น 4 โมงเช้าแล้วจ้ะ